ในการที่จะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนยั่งยืนหรือขับเคลื่อนได้นะต้องเริ่มที่ชุมชนโดยคนของชุมชนเองนะครับ
หลังจากกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้กับชุมชน otop นวัตวิถีอย่างแท้จริงค่ะ
จากเดิมที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริม otop นวัตวิถีที่ให้ทุกอำเภอทุกจังหวัดได้ขับเคลื่อนกิจกรรมนะครับในส่วนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็คัดเลือกเอาชุมชนที่มีความเข้มแข็งและสามารถที่จะพัฒนาได้มามีส่วนร่วมส่วนนี้เราดำเนินการอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน แล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอันนี้ก็สร้างความพร้อมที่จะให้แต่ละชุมชนได้มีส่วนในการขับเคลื่อนกิจกรรม เพราะหลักสำคัญแล้วในการที่จะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนยั่งยืนหรือขับเคลื่อนได้นะต้องเริ่มที่ชุมชนโดยคนของชุมชนเองนะครับ
โครงการพัฒนาและยกระดับสินค้าและบริการของชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถีนะคะ เป็นโครงการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้เขียนของงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมาดำเนินโครงการสนับสนุนกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน otop นวัตวิถีนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กิจกรรมหลักก็จะมีกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมฟื้นฟูผู้ประกอบการชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถี แล้วก็กิจกรรมที่สองจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการชุมชน แล้วก็กิจกรรมที่สามจะเป็นกิจกรรมพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยว และกิจกรรมสุดท้ายเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถีค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งการสร้างผู้ประกอบการชุมชนให้ความรู้เกี่ยวกับชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีรูปแบบใหม่นะคะว่าตอนนี้นวัตวิถีเขามีเทรนเป็นยังไงรูปลักษณ์สินค้าใหม่ๆที่นักท่องเที่ยวต้องการจากชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถีเนี่ยค่ะเป็นยังไงแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ชุมชนได้วิเคราะห์ของดีที่เรามีอยู่ในชุมชนของเราสิ่งไหนที่ชุมชนอยากจะเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อยากให้ชุมชนเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีในฝันแบบไหนก็ให้ชุมชนช่วยกันวิเคราะห์ค้นหาจุดด้อยจุดเด่นมาวางแนวทางแล้วก็แผนในการดำเนินงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนท่องเที่ยว otop นวัตวิถีค่ะก็ในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราบูรณาการจากผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นจากมอ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวหน่วยงานราชการต่างๆสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถี ควรมีมาตรฐานอะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงผลิตภัณฑ์ชุมชนเหล่านี้ค่ะ จะได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมพช อย หรือ จี เอ็ม พี นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และก็ผลิตภัณฑ์จากศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่สิบค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนก็คือเป็นถุงมือเคลือบน้ำยางพารา จะมีน้ำไผ่ จะมีน้ำพริกค่ะ ผลิตภัณฑ์ handmade นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ ก็คือกล้วยกวนค่ะ ขอบคุณหน่วยงานพชนะคะ ที่ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับ otop นวัตวิถี ซึ่งโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการที่ต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เรามีอยู่แล้วอะค่ะ ได้ออกจำหน่ายจริงๆค่ะ แล้วก็วันแรกที่มาก็ได้ความรู้ในเรื่องของการจัดการ how to ที่จะสร้างมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน วันที่สองก็มานั่งสรุปสิ่งที่เราทำอยู่อะแล้วเราอยากจะต่อยอดเพิ่มเติมให้กับผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ
ของผมก็เป็นน้ำพริกกากหมูสมุนไพร รวมถึงในกลุ่มก็จะมีกลอยตากแห้งที่มาร่วมในครั้งนี้ด้วย ปัญหาส่วนใหญ่ที่ต้องการพัฒนาก็คือการเข้าถึงนวัตกรรม เพราะว่าชุมชนมีการแปรรูปอยู่ในขั้นต้น ประโยชน์จากการที่ได้มาอบรม เราจะได้แนวความคิดในการดำเนินการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ รู้สึกขอบคุณมากๆครับที่ว่าพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นสิ่งเล็กๆของชุมชน เพราะว่าสิ่งเล็กๆของชุมชนจะกลายเป็นรากฐานในการพัฒนาขับเคลื่อนสู่ยุทธศาสตร์ของชุมชนและของจังหวัดในขั้นต่อไปครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะ ชุมชน otop นวัตวิถีจะฟื้นฟูชุมชนเหล่านี้ให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักหรือแหล่งท่องเที่ยวรอง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้กับชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ